สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิโชค channel ชุมชนคนรักเกษตรนะครับวันนี้ พาพี่น้องมารับชมนะครับอาชีพเลี้ยงวัวนะครับอีกหนึ่งท่านนะครับก็ วันนี้จะพาชม สวน ภายในบ้านก่อนนะครับเนี่ยครับ เห็นบ้านเขาแล้วก็สวยดีนะครับน่ารักนะครับบ้านน่ารักน่ารักนะครับ ก็เลยพา ชมบ้านน่ารักก่อนนะครับ <laughs> ดูครับโอ้ก็จัดสวนได้ สวยโอเคเลยนะครับเนี่ยดูครับบ้านโอ้หลัง แบบกระทัดรัดสวยนะเป็นทรงโมเดิร์นนะครับโมเดิร์นนะครับ ก็จัดสวนถือว่าโอเคเลยนะครับเนี่ย นะครับทรงนี้ก็ถือว่าทรงฮิตติดตลาดนะ พี่น้องดู นะครับทรงโมเดิร์นนะครับ ตอนนี้ ทรงกำลังฮิตนะครับทรงนี้แต่ก็สวยนะครับ วันนี้พาพี่น้องมารับชมอาชีพเลี้ยงวัวนะครับแต่มาดู สวนแล้วก็ การจัดบ้านด้วยนะครับ ได้ประโยชน์ 2-3 ต่อนะครับโอ้นี่ก็ทำสวยนะครับเนี่ย มีต้นไม้นะครับวิวบรรยากาศสวยมากครับเนี่ย ถือว่าบ้านหลังนี้ก็เขียวขจีนะครับ เนี่ยครับจัดสวนได้โอเคเลยครับ นะครับนี่โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ตาเขากำลัง นะครับรด น้ำหญ้านะครับ ปลูกหญ้าให้วัวนะครับเนี่ยครับ เพราะว่าเข้าช่วงหน้าแล้งแล้วก็ นะครับเลี้ยงวัวนะครับ ก็ต้องรดน้ำนะครับเนี่ย ตรงนี้เป็นหญ้าเนเปียนะ หญ้าเนเปียนะครับ แต่ที่หนึ่งก็ ตรงนั้นจะเป็นแพงโกล่า แต่ก็สูบน้ำนะครับเนี่ย ก็กำลังปลูกกันตรงนี้ แต่ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นเป็นแพงโกล่านะครับนู่น นะครับวันนี้พาพี่น้องจากห่างหายเป็นหลายคลิปนะครับ ก็วันนี้พาพี่น้องมารับชมนะครับ นี่ตาก็ นะครับรถ นะครับ หญ้าอยู่นะครับตอนนี้ ก็จะปลูก ไว้หลายที่นะไม่ใช่ที่เดียวนะครับ วัวก็หลายตัวอยู่
15-16 ตัว
วัวเท่าไหร่นะ
15-16 ตัว
15-16 ตัวมีพันธุ์อะไรมั่งตา
พันธุ์อะไรก็ไม่ ผสม
อ๋อ
ก็มี
เลี้ยงมากี่ปีแล้วครับ
เลี้ยงมา1 ปีแล้ว
เนี่ยตาก็จะรดน้ำ นะครับ หญ้าแพงโกล่ากับ เนเปียนะครับนี่แพงโกล่า
ยางไปหนึ่งอะไร
นู่นนะครับถึงนู่นนะครับ ก็จะปลูกสองอย่างนะครับแต่ไม่ใช่ปลูกตรงนี้ที่เดียวนะ พี่น้องท่านใดที่จะปลูก หรือจะเลี้ยงวัวนะครับก็ต้องแบบ
เดือนละหกก็มี
นะครับต้อง มีหญ้าสำรองไว้นะครับจะเลี้ยงอย่างเดียว ไม่ทันแน่นะครับเพราะว่าทุกวันนี้นะครับชุมชนหมู่สองเรานั้นมี พื้นที่ว่างน้อยนะครับ เนื่องจาก ทุกวันนี้เกษตร ทำกันเยอะนะครับ เนี่ยครับ นู่นโรงวัวอยู่นู่นเลยครับ ตาก็จะลด น้ำอย่างนี้นะครับเกือบทุกวันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มปลูกนะครับอีกแปลงหนึ่งสวยแล้วท่วมหัวนะครับแปลงหนึ่ง แต่เป็นแปลงใหญ่นั้นไอ้นี่แปลงข้างโรงวัวนะ
โอ้ยใครรู้เป็นอะไร
นะครับนี่หญ้าก็กำลังจะเริ่มสวยนะ นะครับก็พามาดูนะครับวัวนะครับในโรงวัวนะครับพี่น้อง เนี่ยครับเป็นวัว ซึ่งเขาจะเลี้ยงเป็นคอกเลยนะครับเป็นจัดเป็น สัดส่วนเป็นหมวดเป็นหมู่นะครับ โอ้ยตัวนี้สวยตัวนี้สวยมากเฮ้ยเห็นกล้องเล่นด้วยนะครับ นี่ นะครับดู ตาเลี้ยงมากี่ปีแล้วครับ
เลี้ยงมา1 ปี
1 ปี โอ้นี่หนึ่งปีนี่เริ่มเต็มรูปแบบเลยใช่ไหม
กำลังตั้งท้องอยู่
เนี่ยนะ
หมดทั้งทุกตัว
โอ้
เพิ่งคลอดตัวหนึ่ง
โห
ตัวเดียว
เนี่ยนะ
นั่นลูก
โอ้ ว่า1 ปีตาเลี้ยงถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ทั้งหมดกี่ตัวครับตา
15 16ตัวมั้ง
โอ้15 16ตัว ทำไมไม่ลุกอ่ะ <laughs> โอ้ ตาถือว่าสุดยอดเลย เนี่ยตัวนี้น่ารักมากเลยเนี่ยตัวเนี้ย ตาเลี้ยงแล้วตามีปล่อยมั่งไหม
ไม่ค่อยได้ปล่อย
รอ หรือจะขังไว้งี้ตลอดนะ
ขังอย่างนี้แหละ
โอ้ ขังไว้งี้ตลอดเลยแต่ก็คือตัดหญ้าให้มันกินใช่ไหม
ตัดหญ้าให้มันกิน ฟางด้วย
ฟางด้วยผสมผสานกันไป
ผสมผสานกันไป
มันมีพันธุ์อะไรมั่งเนี่ยตารู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้
มันมีแต่รู้แต่ลูกชายใช่ไหม
รู้แต่ลูกชาย
อันนี้ก็จะทำตัดเป็นไอ ถังนะครับ200 ลิตรนะครับผ่าครึ่งนะครับเนี่ยที่ให้ อาหารนะครับให้หญ้านะครับ แพงโกล่ามั่ง หญ้าเนเปียมั่งต้องบดด้วยใช่ไหมตา นี่ต้องบดด้วยใช่ไหม
บดในเครื่อง
อ๋อ เนี่ยครับ จะเลี้ยงอยู่เงี้ยแหละครับไม่ได้ปล่อยไปเลี้ยงตาม เหมือนเจ้าอื่นเขานะอันนี้เลี้ยงในคอกเลยนะครับเนี่ยครับ วัวสวยๆนะครับ โอ้1 ปี ก็ถือว่าเยอะนะตา ถือว่าเยอะเลย
ที่ไว้เสร็จนี่แหละจะคลอดหลายตัวอยู่
รอไอ้นี่คลอดทั้งหมดกี่ตัวแล้วเนี่ย
เพิ่งคลอด ตัวนี้ตัวเดียว
ตัวนี้ตัวเดียว
โอ้สอง ตัวนี้กับตัวนู้น
ไหนตัวเนี้ยนะ อ๋อ โอ้แต่แม่พันธุ์สวยอะนะครับในชุมชนเรานั้นก็มีหลายเจ้านะครับที่ เลี้ยงวัวนะครับ เป็นพันธุ์ผสมพันธุ์พื้นเมืองนะครับของคุณตาเขาก็จะเลี้ยง เป็นระบบนะครับแกไม่ได้ไปเลี้ยงข้างนอกนะครับคือ จะเลี้ยงไว้ในคอกแล้วก็จะเกี่ยวหญ้าตัดหญ้าให้กินนะครับโอ้ยตัวเล็กชน ด้วยตัวเล็กมันชน โอ้ไม่ไหวเว้ย นะครับเนี่ยครับโอ้ถือว่าสวยนะครับ แล้วเวลาให้อาหารนี่ให้กี่รอบตา
สอง
สอง ตอนไหนมั่ง
ประมาณ10 โมง 11 โมง
รอ
นอกนั้นก็นู่น17
แล้วก็
17 18 โมง
รอ
5 16 17
นอ ให้สองเวลา
2 เวลา
แล้วถ้าสมมุติว่าตาเลี้ยงอย่างเงี้ยเวลาจะขายไหมมีขายไหม
ยังไม่ได้ขายเหรอ
แต่ยังไม่ได้ขายคือก็
เพิ่ง ริเริ่มเพิ่งริเริ่ม
เพิ่งริเริ่มเหรอ โอ้ริเริ่มก็ได้ขนาดนี้ตาเอ้ยสุดยอดแล้ว ไอ้นี่อะไรครับตาเนี่ย
นี่เครื่องบดสิ
ตัวเนี้ย
ไหน
พวกเนี้ย
นี่ มีหัวอาหารมีลำ
อ๋อจะให้มันกินด้วยใช่ไหม
แล้วก็ไปหา ทำมันเส้น
อ๋อที่ว่าบดตากอยู่หน้าบ้านนะ
นั่นแหละ
เอามาให้มันกินด้วย
ผสมหัวอาหารให้มันกิน
อ๋อมีหัวอาหารมีอะไรบ้างครับที่ผสมนี่
มีลำบ้าง
อ๋อคือผมผสมลำผสมหัวอาหารแล้วก็ให้สลับกับ หญ้าเนาะ
กับหญ้า
นะครับนี่คือเป็นแต่เลี้ยงระบบปิดนะครับไม่ได้ปล่อยนะครับตาก็เลี้ยงแบบระบบปิดไม่ได้ปล่อยนะครับ คือเลี้ยงโดยที่ไม่ต้องเลี้ยงทุ่งนะครับบางเจ้าเขาจะ
ไม่ได้ปล่อย
ไม่ได้ปล่อยนะครับคือเลี้ยงแบบประจำ
ว่า เดินไม่ทันมัน
<laughs> เดินไม่ทันตาบอกว่าเดินไม่ทัน <laughs> นะครับ เนี่ยครับดู นะครับก็เป็นคอก นะครับเป็นคอกเลยนะครับดู
ออก
ก็มีประมาณ10 กว่าตัวเนาะตาเนาะ นะครับดูให้พี่น้องรับชมนะครับ อาชีพนี้นะครับในชุมชนหมู่2ก็มี หลายท่านด้วยกันนะครับมีหลายท่านนะครับ ที่เลี้ยงนะครับ เนี่ยครับ เพราะว่า ถาม
ซื้อลงสีเล็ก
ชื่อพันธุ์ นะ
ซื้อลงสีเล็กเข้ามาหนึ่งไว้ถ้าสีข้าวเอาลำ
เหรอ
อยู่บ้านใน
ตาปลูกหญ้าไว้กี่แปลงแล้วนี่
ข้าว สามสี่แปลงเนี่ย
โอ้งั้นไม่ทันกินเนาะ
ยังไม่ทันกินเลย
<laughs> สู้สู้ ตามีปัญหารักลูกชาย วิ่งหลานวิ่งเนาะไม่มีปัญหารักช่วยกัน นะครับก็ถือว่านะครับเป็นเกษตรนะครับ ในชุมชนหมู่2นะครับที่ เลี้ยงวัวนะครับเป็นวัว พันธุ์ผสมนะครับก็ ท่านใดที่จะเลี้ยงนะก็อยู่ดูตาม YouTube ได้เลยนะครับก็วันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับตานะครับที่ให้มาถ่ายทำนะครับ ยังไงนะก็อย่าลืมนะครับติดตาม
ครับครับ
กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปนะครับในวันนี้นะครับ วันนี้ก็ให้พี่น้องนะครับ โชคดีมีเงินใช้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ